Round one, game one. 操り人形 เต้นติดหนึบ
พี่ผัดไทยครับ และแน่นอนที่สุดครับผมวันนี้เนี่ย
ตื่นเต้น
บุญที่ได้ทำมาเนี่ยนะส่งผลให้ได้มา Killer Karaoke มาพบกับเด็กใหม่
เฮ้ย
หนุ่มหล่อที่เราจัดเอาไว้ให้ หนุ่มคนนี้ต้องบอกว่าลีลานี่พอๆกับพี่ผัดไทยเลย
เด็กเหรอ
นะ
เห็นแล้วตีลังกาเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นขอเชิญพบกับ Killer Dancer ครับ
มา
เป็นคนนะป่ะ
เป็นคน
ไม่รายการนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้นะ
นะ อ่ะมาแล้วขอเชิญเจ้าหน้าที่ครับผมมาช่วยกันครับพาพี่ผัดไทยเข้าไปอยู่ในชุดของแดนเซอร์ของเราครับ
ตายแล้วฉันจะท้องไหมคะ
เอาเป็นว่าพี่ผัดไทยครับพร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลงและมาร่วมบุญกับ Killer Karaoke ของเรา
อย่าใช้คำว่าพร้อม ใช้คำว่าฉันพร้อมจะจากไป
มันพร้อมจะจากไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ผัดไทยพร้อมกับเพลงพริกขี้หนูครับ
Killer Karaoke สตาร์
ด่าตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว เล็ดอย่างที่ขี้หนูมานะเชีย ตัวนิดเดียวทั้งแสบทั้งเป็นร้อน จะไปยังไงยังไง แล้วก็กิน ไปได้แค่อะไร อะไรจะลิ้นมันเอาไม่อยู่ แม่พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู แม่ไปดูอยากจะรู้ว่าร้อน แม่พี่ขี้หนูอะไรอ่ะ อะไร
อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อร่อยไหมพี่ผัดไทยครับ
อร่อยบ้าน เนี่ย เหม็นมากอ่ะ
อะไรนะ
เหม็นน่ะ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง